จ้า
สวัสดีครับสาวนา
ค่ะว่างอยู่เนาะ
ครับครับว่างอยู่
ยังบ่เนาะงวดนี้เนาะ
บ่ฝันเลยยังเฮ็ดจังไดยังกี่ฝันให้
บ่ฝันเลย อ้าวบ่เป็นหยังเฮาเอาสูตรหวยเฮานี่ล่ะจังใดก็ได้จ่อมือจ่อเว้นแล้วมื้อนี้เฮามาโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับโค้งสุดท้าย
อืม
ก็จะมาย้ำแต่เก่าฮะ
จ้าจ้าก็ถือว่าสิมาย้ำสู่ฟังโค้งสุดท้ายก็ให้ฟังดีๆฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อ เอฟ ซี เอ้ยเนาะจ้า
ครับ
ค่ะ
โค้งสุดท้าย งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด
จ้า
เลขงวดนี้เลขงวดนี้ จะไม่ย้ำเลขอัน เก้าเลขที่หางแรก
จ้า
ข้างบนข้างบนก็มีไอ้หกเก้าสองอ่าตอนนี้คิดว่าเลขเก่ามัน มันจังไหนดอกมันคือยังมันจีคล้ายๆว่ามันจีบ้าอีกอะ
จ้า
เลขตกเก่า
ค่ะ
เป็นหกเก้าสองซะไป
หกเก้าสองเนาะจ้าอันนี้โค้งสุดท้ายมาให้หกเก้าสอง
ครับ ครับแล้วก็ เพิ่มไปอีกหางหนึ่ง ก็คือไอ้ เพิ่มไปอีกหางหนึ่ง ยันมันไอ้ แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
ครับเพื่อไว้ ถ้าแค่เลขมัน ออกตัวนี้มันออกมา
จ้า
เลขวิ่ง เลขวิ่งกับตัวเก้าน่ะเลขวิ่งอ่ะ
วิ่งเก้ากับสาม
ตัวที่ ครับวิ่งวิ่งไอ้เลขที่ให้งวดที่แรก
วิ่งเก้ารองสามแม่นบ่
ครับครับ มันมีเลข
วิ่ง
เลขไอ้ ข้างล่าง มันเน้นตัวเก่า
จะ
เน้นเจ็ดศูนย์คือ คือเก่า
จ้าวิ่งวิ่งล่างกับฟันไปที่เจ็ดเนาะ
ครับเจ็ดศูนย์
จับให้เจ็ดศูนย์จ้า
ครับ
เม็ด
วิ่งเจ็ด
เม็ดเดียวเลยบ่
เลข ข้างล่างน่ะ เลขข้างบนย่ำตรงบนก็
จ้า
หกสอง แล้วก็หางที่สองก็แปดหนึ่งสี่
หางแรกหกเก้าสอง
ครับหางสองแปดหนึ่ง
หางหางสองแปดหนึ่งสี่จ้า
แปด ครับ สองหาง และข้างล่างข้างล่างก็วิ่งกับโตเก้าวิ่งเจ็ดคือเก้า
จ้าเจ็ดจ้า
ครับแล้วก็ ไอ เน้นเจ็ดศูนย์
จับคู่ให้เจ็ดศูนย์ตัวเน้นจ้า
ครับแล้วก็เจ็ดสาม
เจ็ดสามจ้า
ครับ ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ครับเน้นเน้นเจ็ดศูนย์
เน้นไปที่เจ็ดศูนย์จ้า
ครับรอตัวรองก็คือศูนย์สาม
จ้าลองไว้ศูนย์สาม
ครับ
กับเจ็ดสาม
ก็ นะครับ วิ่งกับตัวเก่า
จ้ะ
วิ่ง
วิ่งเจ็ดคือเก่าบนกับวิ่งเก้าแม่นบ่จ้ะ
ครับ ครับ ครับ
อืมบน
บนก็บนก็วิ่งตัวเก่าคือเก่า
วิ่งเก้าจ้ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเลขสามตัวบนนี่ให้ตัดเล่นเอาเด้อ
ตัดเอา
เน้นเน้นเน้น
ครับตัด
เน้นคือหกเก้าสองแม่นบ่จ้ะเน้นชุด
ครับ
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
ให้ตัดเลนเอากับหกเก้าเก้าหกเก้าสองสองเก้าหกสองสองหกถ้าผู้ใดว่าเลขตัวเก่ากะลองเอาเก้าสองสองเก้าชุดเดียวก็ได้ก็หกเก้าเก้าหกเนาะ
อ่า ครับ อันงวดไอ้คลิปแรกเนี่ย คลิปแรกนี่เน้นเก้าไอ้เก้าสามเนาะสามเก้าเก้าสามคลิปแรก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
คลิปสองนี่บ้านเน้นในเก้าสอง
จ้ะแม่นค่ะ
ครับเก้าสองกลับไปกลับมาก็ได้
แต่ จ้ะ
แต่กันผู้ใดคิดว่าเลขเก้าโอ้ยบ่เลขเก้าแล้วบ่ออกหรอกแต่ก็บ่เอาก็ได้ ก็ไปเอาตัวที่บ่เป็นเลขเก่าก็ได้
จ้ะแต่
เพราะว่า เลขมีอยู่แค่นี้ล่ะ
ค่ะเลข
ส่วน ครับไอ้ส่วนเรื่องเรื่องความฝันบ่บ่ฝันงวดนี้อยากฝันอยู่แต่บ่ฝัน
จ้ะอืมค่ะกะนี่ล่ะเอาตามสูตรถ้าแม่นว่าผู้ใดมักอ่าตัวเลขชุดบนชุดล่างถือว่าเลขบ่หลายหางเนาะค่ะเซียน
ครับก็ลองเบิ่งลองเบิ่งอันมันอาจจะมัน
ค่ะเลขบ่หลายหางดอก กะ
ครับ
กะไปพิจารณาเบิ่ง
อาจจะมันมา
จ้ะ
ครับ
อันผู้ใดสงสัยหยังก็ตามเบอร์โทรเนาะสาบนาก็ยังปักให้เหมือนเดิม
ครับครับ
โทรไปสอบถามได้
ก็
จ้ะ
ก็ตามนี้แหล้ว
ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังก็
ขอให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆเด้อค่ะเซียนตัวเซียนนี่คือกันเด้อจ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขอกระชายดำโค้งสุดท้ายให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นให้เนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดโค้งสุดท้ายวิ่งเก้ารองสองรองสามเหมือนเดิม เพิ่นย่านหกเก้าสองมาเพิ่นเลยตัดให้นี่ตัวนี้เม็ดนี่เม็ดเดียวแข็งๆให้ตัดเลนเด้อค่ะหกเก้าสองแล้วก็ตัวรองคือแปดหนึ่งสี่พี่น้องเพิ่นให้ตัดเลนกลับไปกลับมานี่เนาะจ้ะสำหรับเลขล่างเนาะค่ะวิ่งเจ็ดเม็ดเดียวฟันไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามและศูนย์สามเน้นไปเม็ดเดียวคือเจ็ดศูนย์พี่น้องค่ะผู้ใดสงสัยยังตามเบอร์โทรเนาะศูนย์หกสาม หกห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์สองศูนย์จ้ะแต่ว่าต่องวดเพิ่นเนาะค่ะยังคงเดิมเด้อต่องวดจ้ะอันนี้ชุดต่องวดเนาะจ้ะชุดต่องวดวิ่งเก้ารองสาม ห้าสามเก้าและสามสองเก้าอันนี้ต่องวดสามนาตัดให้สามเก้าก็สองเก้าจ้ะแต่ว่าเลขล่างก็ยังคงเดิมวิ่งเจ็ดเนาะค่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า หกสองจ้ะอันนี้ชุดต่องวดแต่ว่าก็ผู้ใดมักชุดต่องวดจัดชุดต่องวดพี่น้องผู้ใดชอบโค้งสุดท้ายก็จัดชุดโค้งสุดท้ายจ้ะเนี่ยล่ะค่ะเอาพิจารณาเบิ่งพี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นเลขตัวเก่าเลยค่ะงวดว่างหันเนาะงวดว่างหันมันออกเก้าหกสองเก้าจะอยู่ทั้งหน้าแต่ว่านี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นหกเก้าสองเอาก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าเพิ่นก็ให้เน้นเน้นเม็ดเดียวนี่ล่ะจ้ะจัดเบิ่งบ่หนีกันหลายจ้ะโค้งสุดท้ายกับต่องวด เอาพี่น้องแคปหน้าจอจ้า พิจารณาเด้อค่ะสาวนาหยิบยกมาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า ทุกคลิปทุกวิดีโอก็เว้าคือเก่านั่นล่ะค่ะ แนวทางเด้อพี่น้องค่ะ จ้า ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังก็อย่าลืมเว้าสู่กันฟังในเด้อพี่น้องค่ะ แบ่งปันเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็บุญกฐินเดินทางไปไสก็ระมัดระวังในเด้อค่ะรถลากกันหลายค่ะ คนเดินสายทำบุญหลายหลายพี่น้องจ้ะ ช่วงนี้บุญกฐินแล้วก็อ่า ช่วงนี้รถเกี่ยวเขาก็ออกแล้วเด้อพี่น้องเกี่ยวเขาดอเขากอขอจ้ะ ก็ระมัดระวังค่ะขับรถให้ระมัดระวังค่ะ อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อคือว่าราคาเห็นข่าวอยู่ จ้ะไปใส่มาใส่ก็ได้ เอาพี่น้องคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปจ้าในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะเป็นโค้งสุดท้ายของอกระชายดำมักจัดขัดพานค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องค่ะคลิปนี้ ไปแล้วจ้ะเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีจ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง